แรกมาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนเลยนะคะสำหรับพี่หนุ่มสอนศรราม
อืม ค่ะคุณ
และดาราสาวคนหนึ่งนะคะน้ำฝนทวีพรนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีดราม่าสาดกันไปสาดกันมาในโซเชียลล่าสุดค่ะพี่หนุ่มศรรามควงภรรยาคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์อุ้มท้องทายาทในครรภ์เกือบเกือบแปดเดือนออกงานเรื่องราวดีๆเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองพร้อมกับเผยว่าตื่นเต้นที่กำลังจะได้เป็นคุณพ่ออีกทั้งยังขอชี้แจงประเด็นดราม่าที่น้ำฝนทวีพรออกมาโพสต์ทวงคำขอโทษผ่าน
อืม
Instagram ส่วนตัวโดยอ้างว่าฝ่ายของหนุ่มและติ๊กไปพูดจาระรานให้ร้ายตัวเธอจนเสื่อมเสียชื่อเสียงงานนี้พี่หนุ่มจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ผมเห็นว่าการโพสต์ข้อความนั้นเนี่ยมัน เกิดจากการกระทำของคุณน้ำฝนที่เกินเลยนะครับ ออกไปใน พฤติกรรมที่ก้าวร้าวและก็ระรานผมนะครับอยู่ในขั้นตอนของการที่รวบรวมข้อมูล แล้วก็จะดูว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผิดกฎหมายเนี่ยเราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะให้ผมไปขอโทษเรื่องอะไร นะครับ เอ่อจะให้ผมไปเคลียร์ผมก็ไม่ทราบว่าจะให้ผมไปเคลียร์เรื่องอะไรอันนี้ผมก็อยากจะให้ทางคุณน้ำฝนเนี่ย เอ่อรีบดำเนินการ นะครับเพราะว่าผมก็ เอ่อจะได้มีโอกาส ต่อสู้คดีเราเองก็ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครด้วยแล้วก็ไม่เคยที่จะไปกระทำหรือว่าประสงค์ไม่ดีต่อผู้อื่น
อืมอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากพี่หนุ่มศรรามนะคะ
อืม
โดยพี่หนุ่มเองก็บอกว่าทางคุณน้ำฝนเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความที่เหมือนกับว่าไประราน
ค่ะ
ทางคุณศรรามแล้วก็คุณติ๊กแต่ทางด้านคุณน้ำฝนเองก็บอกว่าพี่หนุ่มและคุณติ๊กเนี่ยแหละได้มีการไประรานทำให้ตัวเธอเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าให้กฎหมายเป็นตัวตัดสินแล้วกันนะคะว่าใครระรานใครกันแน่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มก็เตรียมหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะดำเนินคดีนะคะเอาผิดกับคุณน้ำฝนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้เรื่องนี้มันจบลงด้วยดีเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ไม่อยากให้เรื่องราวมันใหญ่โต อยากให้หันหน้ามาปรับจูน
อืม
ปรับความเข้าใจกันนิดหนึ่งเผื่อเรื่องมันจะได้แบบเบา
อ๋อถ้าจำกันได้อะ
ๆ ลง
จริงๆพี่หนุ่มศรรามกับคุณน้ำฝนนะเขาก็เคยมีความรู้สึกดีๆให้กันถ้าจบลงได้ด้วยดีก็ดีไป
อืม ค่ะ จ้ะ อะ คุณ